อันดับแรกเลยนะรถสวย อันดับที่2เซลล์บริการดีค่ะดีตั้งแต่เข้าไปดูรถวันแรกเลยค่ะจนถึงวันนี้เลยค่ะ
ครับผมนาถนะครับวัฒนานครครับ
พี่พัชราค่ะอยู่วัฒนานครค่ะ อันดับแรกเลยนะรถสวย อันดับที่2เซลล์บริการดีค่ะดีตั้งแต่เข้าไปดูรถวันแรกเลยค่ะจนถึงวันนี้เลยค่ะ
ไม่ต้องรับรถด้วยตัวเองครับสามารถส่งถึงบ้านได้เลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนครับสามารถส่งได้ครับครับถ้าใครอยากได้รถดีๆรถสวยๆนะครับติดต่อสมชายคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะครับที่อรัญประเทศครับรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสมชายสุดยอดครับ
บริการดีรถสวย
ในครอบครัวคันที่2นะคะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ
สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมา
จากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ